อยากซื้อของเล่นเหรอ
วันนั้นหนู เลือกของเล่นสนุก เนี่ย
อยากได้ของเล่นอันไหนอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> อย่าแค่ขี้ตา
ว่า เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
ร้อน
แสบตาเขาแสบตา
เจ็บ
มันแสบตาบ้างลูก แสบไหมไม่แสบหรอก
ว่าเป็นอะไรถ่ายใคร
ถ่ายตัวเองนั่นแหละ
ถ่าย BTS
ไฟโคตรดำเลย
แต่ BTS
เอ้า
ร้อน
BTS น่ะ BTS น่ะ เขาเวกพิงเด้อเอ้ย ถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยว
พระจะแตก พ่อโดนด่าเลย
เรื่อยเลยตก
เฮ้ยห้องน้ำเขาสร้างใหม่แล้ว สวยกว่าเดิมด้วย คุณไปไหน เอ้าระวังดักหักเหมือนตอนนั้นเด้อ ถ้ายิ่งไปชนต้นไม้ฟันหักหมดเล่มเลยดิน่ะ ถ่ายรูปชูสองนิ้วหน่อยสิ ชูสองนิ้วหน่อย
ไปไหน
เขาถ่ายรูปตัวเองทำไม โอ้ซูมใกล้มากเลย
ไปไหน
ชูสองนิ้วกัน ถ่ายคู่กับพ่อเร็ว
สองนิ้วดู heartbeat heartbeat
ๆ mini heart
ทำดิ
mini heart เร็ว mini heart
mini heart
หนึ่งสองสามโอ้ยหันหน้ามาด้วยหนึ่งยิ้มยิ้ม
ยิ้มด้วย
หนึ่งสองพ่อหันหน้ามาสิหนึ่งสอง เอามาบังหน้าตัวเองทำไมอยู่ดิ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
ของเล่นเนี่ย
ปิดคลิปก่อน บ๊ายบาย